อย่างไร เพราะเราอาจจะถูกดักฟังก็ได้ เลิกกันก่อนนะลุง ปล่อยวางสายทันที หันไปทางพรรคพวกที่อยู่กัน
ครับไม่ว่าเรา จะออกนอกพื้นที่ต่างๆเราก็ยังไม่ทิ้งเรื่องของการ ทำคลิปให้แฟนคลับนะครับกลัวว่ามีอะไร
ไปแล้ว
ชมกันในวันพรุ่งนี้นะครับ
ใช่
ตอนนี้
อยู่นะ
จานเจนอยู่นอกพื้นที่นะครับ
เอาเรือเข้ามาจอด
ก็ยัง ทำภารกิจงานเหมือนเดิม
จากที่เราไปที่สามร้อยยอดจะใช้รถ ถ้าอย่างนั้นเราไปที่นั่นกันก่อน พิสูจน์ให้รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่าเป็นอย่างตัดสินใจ เอาตกลงเราจะได้รู้กันไปเลยว่าอะไรเป็นอะไรท่าทางจะได้ยิงกันแน่ปะวะ ไปลงเรือกันสิ
ตอนนี้ออกนอกพื้นที่นะ แต่ก็ทำการ
ที่อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
ตัดต่อกันแบบ real time กันเลย
การเข้าออกไม่รู้กี่ครั้งกี่ครั้งที่นี่เขาแน่ใจว่า มันจะต้องเข้าตามมันบ้าง สงสัยของมัน